สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับข่าวนอกสนามนะคะ วันนี้นะคะก็หยิบมา2เรื่องเช่นเคย แต่เป็นเรื่องที่เด่นๆนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับนักเตะค่ะ เริ่มด้วยนะคะ มีข่าวออกมาค่ะว่าแมนยูนะคะ เขาจะเตรียมโละนักเตะนั่นเองค่ะ มาดูกันดีกว่าว่ามีใครนะคะ มีชื่ออยู่ในการโละออกบ้างนะคะ และมีใครที่ยังพอที่จะอยู่กับทีมนี้นะคะ โดยที่ เทนฮากนะคะ เขาได้เลือกเอาไว้แล้วค่ะ สื่ออังกฤษนะคะ อย่าง The Telegraph และ Express นะคะ ได้ออกมารายงานแล้วค่ะว่าทาง Manchester United นะคะ พร้อมที่จะปล่อยนักเตะออกนะคะ โดยที่มีข่าวออกมาแล้วว่าน่าจะปล่อยออกประมาณ 15 คน แล้วก็น่าจะทำเขาเรียกว่าเตรียมทีมใหม่หมดเลยนะคะ เพื่อรับฤดูกาลปี 2023-2024 ค่ะ ซึ่งเป้าหมายหลักนะคะ ที่ตัวเทนฮากเขาอยากได้เนี่ย ก็จะมีแฮร์รี่เคนนะคะของ ท็อตแนมฮอสเปอร์ วิกเตอร์โอซิเมนนะคะ หัวหอกของนาโปลีเนาะ แต่ทั้งสองรายนี้ค่าตัวสูงมากนะคะ อยู่ เขาเรียกว่าไม่ต่ำกว่าประมาณ 100 ล้านปอนด์นะคะ อันนี้จะเป็น อันนี้ไม่แน่ใจว่า2คนรวมกันหรือว่าคนละนะ เทนฮากนะคะ เขาก็เลยต้องปล่อยตัวนักเตะนะคะ ที่เขารู้สึกว่า อยู่ในทีมแล้วมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เขาก็เลยจะทำการโละก็น่าจะมีเฟรสนะคะ เจดอนซันโซ แฮร์รี่แม็กไกวร์นะคะ อันนี้กัปตันทีมเนาะ วิกเตอร์ ลินเดเลฟนะคะ สกอต แม็กโทมิเน่ อองโตนี่ มาซิยาสนะคะ แล้วก็มีแข้งสำรองด้วยนะ ที่ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้งานสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ นักเตะยืมตัวนะคะ อย่างวาลเวกฮอร์สนะคะ ก็จะถูกส่งกลับนะคะ เบอร์ลี่ แต่มาเซล ซาบิเซอร์เนี่ยทำผลงานน่าประทับใจนะคะ มีโอกาสที่จะซื้อขาดกับบาเยิร์นมิวนิกนะ อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะ ว่าที่พูดชื่อมาเนี่ย จะหายออกไปจาก เทนฮากจริงๆหรือไม่นะคะ แล้วก็ดูท่าทางเนี่ย จะสร้างทีมใหม่แบบผนึกกำลังสุดยอดนะ เดี๋ยวต้องมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไง ข่าวต่อไปนะคะ ในส่วนของเชลซีนะคะ เขาจะทำการส่งลูกากูนะคะ ให้กับ มาดริดค่ะ หรือแอสตันมาดริดนั่นเอง กาโซเมกาโตนะคะ สื่อในอิตาลีเนี่ยเขารายงานออกมาค่ะว่าทางเชลซีนะคะ เขาจะเตรียมส่งตัวโรเมลู ลูกากูนะคะ เป็นกองหน้าทีมชาวเบลเยียมนะคะ พร้อมเงินก้อนโตให้กับแอสมาดริดนะคะ เพื่อแลกกับการซื้อขาดเซาฟริก หรือน่าจะว่าเซาเฟริกหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับ แฟนคลับต่างๆนะคะ สำหรับฟริกเองนะคะ เพิ่งย้ายมาอยู่เชลซีในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่ผ่านมานะคะ แต่เนื่องด้วยสัญญายืมตัวนะ ก็คือยืมมาจากแอสมาดริดนั่นแหละ สโมสรในลาลิกาสเปนนะคะ ซึ่งแข่งทีมชาติโปรตุเกสสามารถทำผลงานได้น่าประทับใจนะคะ ทำให้ทางทีมสิงโตน้ำเงินครามนะคะ เขาต้องการซื้อขาดนั่นเองเพื่อจะมาเป็นสมาชิกในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์อย่างถาวรค่ะ โดยทีมดังจากกรุงลอนดอนนะคะ จะส่ง ลูกากูนะคะ ที่ปัจจุบันเนี่ยปล่อยให้อินเตอร์มิลานยืมตัวมาเนี่ย พร้อมกับเงินอีกจำนวนหนึ่งประมาณ 80 ล้านยูโรนะคะ เพื่อแลกกับการคว้าตัวฟลิก ซึ่ง แอสมาติกเนี่ยตั้งมูลค่าไว้ที่ 120 ล้านยูโรนะ สูงพอสมควรนะคะ ไม่รู้ว่า เขาได้ว่าการ ซื้อขาดเนี้ยจะสมเหตุสมผลกับจำนวนที่เขาจ่ายไปพร้อมกับคืนตัวหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าก็ต้องรอดูนะคะว่าในแต่ละคนนะคะจะย้ายไปอยู่ทีมไหนอะไรกันบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นทางของด้านเทนฮากนะคะที่จะโละนักเตะอีกหลายคนนะคะก็ต้องมาดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยเขามี สโมสรไหนๆนะคะสนใจและอยากนำไปค้าแข้งด้วยหรือเปล่านะหรือว่า เขาจะ ไปอยู่ลีกไหนทีมไหนสโมสรไหนนะคะยังมีอีกหลายลีกนะไม่ใช่แบบลีกเล็กๆหรือลีกใหญ่ๆนะคะทุกอย่างทุกคนนะคะสามารถโชว์ฟอร์มได้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นลีกไหนก็ตามขอเป็นแค่นักเตะมีศักยภาพเท่านั้นพอนะคะทุกคนพร้อมที่จะอ้าแขนรับ สโมสรทุกสโมสรต้องการคนเก่งอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วเนาะยิ่งเข้า เล่นแล้ว เข้าขาเป็นไปตาม การเล่นฟอร์มดีนะคะทุกอย่างคือดีหมดก็แน่นอนค่ะทีมหลายๆทีมต้องสนใจอยู่แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะสามารถเข้าไปหาอ่านได้นะทุกคน ทั้งทางด้าน ข้อมูลนะคะจาก PPTV HD 36แล้วก็ ข่าวสดนะคะสามารถเข้าไปอ่านได้แล้วมีรูปภาพสวยๆด้วยค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าอ่านงงประการใดขออภัยด้วยวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ